สวัสดีครับ เอฟ ซี ยามเช้าๆครับผมเนาะมารีวิว หุ่นนกยางครับผม อันนี้ของ เอฟ ซี ตัวนี้ลงสีให้เรียบร้อย ท่าก้ม ท่ากลางปีก น้ำหนักเบาครับผม อยู่ประมาณ หนึ่งขีด เดี๋ยวผมชั่งให้ดูเลย เดี๋ยวตาชั่งแป๊บหนึ่ง น้ำหนัก ไม่ถึงขีดครับผมตัวนี้ไม่ถึงขีด เพราะว่าเราเวลาไปเที่ยวทุ่งเนี่ยมันจะได้ขนย้ายแบบสบายมันเบาน้ำหนักเบา ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ไม่กลางปีกเลยครับเด้อ ตัวนี้ไม่กลางปีก ถ้ายืนตัวนี้ก็เข้าเร็วครับผมตัวนี้ก็เข้าเร็ว หลังบ่ายสามนี่ไปได้เลย เพราะว่าเป็นเวลาของที่ว่านก ต่อเข้าง่าย กลางปีก ตัวนี้ก็กลางปีก ลายของปีกของนก ถ้ากลมมันก็เข้าดี ก็จะมีคืนนะครับผมแล้วก็ลำโพงเมม เผื่อถูกใจ เอฟ ซี ครับผมสอบถามได้พูดคุยกันได้ อันนี้มารีวิวให้ดู เป็นยางทั้งแผ่นเลยครับผมนะ น้ำหนักเบาแข็งแรงด้วย เหมือนฟองน้ำแต่เป็นยางครับผม แล้วก็ไม่ใช่โฟม ถ้าเป็นโฟมเนาะนกมันจิกมันก็หลุดเลยอันนี้จิกลงไปครับผมเนี่ยไม่หลุดหรอก ทน โอ้ ใช้ได้หลายปีครับผม นอกจากเอาไปเผาไฟถึงจะทำลายได้ อันนี้คือถ้าสีมัน ตกมันอะไรแล้วก็ระบายเพิ่มได้ ลองดูแล้วครับผมผ่าน แต่ไม่มีคลิปให้ดูครับผมเพราะว่ามันผิดครับผมมันผิด มันเป็นของนกประหลอด นกประหลอด แบบไม่ย้อม ก็จะมีคืนตัวนี้ของนกอีลุ่มโดยเฉพาะ หลักสูงขนาดของวงก็ห้านิ้ว ตะขอเล็ก แล้วก็มีลำโพง แล้วก็แฟลชไดรฟ์ ถ้าแบบแขวนก็แบบนี้ครับผม เผื่อขี้เกียจปักก็แบบแขวน ใส่เหมือนตะข่าย มีสองท่า ท่ายืน ปกติกับกลางปีก ของวันนี้ครับผม แล้วก็มีที่ดักนกแบบย้อมชานหักแล้วก็ แบบตรง ชานตรงของนกประหลอดนกกรงหัวจุกบินหลา นกกางเขน นกแทดนกขอด นกประหลอดสวนบ้านเรานี่ครับผม แล้วก็เป็นของไก่ครับตัวนี้ของไก่ มีสอง สายมูลี่กับเชือกเส้นใหญ่ แล้วก็แบบไม่ต่อ ชุดคลืน อ่ะมีคันเบ็ดมาให้ดูด้วย ตัวนี้เบ็ดปลาช่อนความยาวอยู่ที่เมตรยี่สิบ ปักสบายเลยไม่ต้องไปกวาดหญ้าออก เมตรยี่สิบครับผม ตัวเบ็ดก็เบอร์สาม เบ็ดปลาช่อน เชือกเบอร์สิบสอง อ่ะโอเคเดี๋ยวกำลังแพ็คให้ครับผม เอฟ ซี ฝากขอบคุณทุกท่านครับผมที่สนับสนุนกับบ่าวบึงกาฬนอนนา ขอบคุณครับ